กะหล่ำปลีนะคะ กะหล่ำปลี ใครอยากกินกะหล่ำปลีมาบ้านยายจำลอง รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้านะคะ มื้อเช้าออก 2 โมงพี่น้อง แล้วแต่จุด แล้วแต่จุดหมายปลายทาง แล้วแต่จุดหมายปลายทาง ไชเท้าก็สวย 10 บาท 10 บาทจ้า บวบเหลี่ยม มะเขือยาว ถุงละ 10 บาท แตงกวาถุงละ 10 บาท 10 บาทนะคะ หลายหลายพี่น้อง ขายถูก รถพุ่มพวงขายถูก นี่คือหอมใหญ่ กระเทียม มะเขือเปราะนะคะ ผู้ใดอยากกินมะเขือเปราะมาเด้อพี่น้อง มารถพุ่มพวงเด้อ เนี่ย งามหลาย มาส่งกำลังใจให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ส่งกำลังใจให้หน่อยนะคะ ยายจำลองหาคอนเทนต์พี่น้อง ลูกก็สิออกไปขายมื้ออื่น ยายบ่ได้ไปขายดอกผักนะ ยายเป็นผู้ทำ ผู้ซอยเหลืออยู่บ้าน ซอยเหลือลูกเต้า ซอยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ เดี๋ยวนี้ก็ยังทำได้อยู่ ทุกหมดทุกอย่างละ งานบ้านงานเรือน ยายก็เฮ็ดได้หมด ผักหมู่นี้ ทำได้ทุกอย่างพี่น้อง เขาบอกว่าต้องดูแลกันไปมื้อๆ ว่าอายุ สว แล้ว รุ่นนี้รุ่น สว พี่น้อง สว <laughs> สว ก็ยังทำได้กินได้ กินข้าวแซ่บพี่น้อง ส่ำอายุ 20 ยามกินข้าวแซ่บหลาย ผักนี่กัดขาดปดๆ ถ้ามันแก่หลายก็กัดบ่ได้เด้ ต้องกัดพอกินได้ เสียงก๊อกน้ำ เสียงปั๊มน้ำพี่น้อง แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบนะคะ ใครอยากกินแอปเปิ้ล อันนี้พริกขี้หนูสดถุงละ 20 บาท โอ้ย สวยงามหลาย แดงใจวายอยู่